สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เสาร์วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พาท่านผู้ชมมาที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเขว้านะครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายน้ำกันครับเมื่อนี้
ร้อยครับ
อ๋อเสียก่อนทั้งหมดนี่เป็นงัวไหนครับเนี่ย
ครับผม
เป็นงัวเลี้ยงงัวจามเขานี่เตี๋ยเป็นยังไง
แมนครับ
อันนี้ว่าไงครับเนี่ย ตัวเนี่ย
นี่ทองครับแต่ตัวละสิบหกห้าร้อยครับหนึ่งสองสามสี่
ตัวนี้สิบหกห้าร้อยหนึ่ง
ทอง ไม่แมงมาไม่
สองสามอ๋อว่างัวใหญ่สี่ตัว
ครับ
อ่างัวเลี้ยงหนึ่งตัว จามสามตัวน้อยๆเด้ครับน้อยๆดีเด้
หัวหน่อยแบบนี้ครับ
เท่าไหร่ครับน้อยๆน่ะ
อยู่น้อยๆอยากได้สี่พันห้าร้อยครับ
สี่พันห้าร้อย ผู้ผู้หรือแม่ครับ
โอ้โหครับ
เอาเบอร์มาก่อนมา
ศูนย์เก้าเก้า แปดเจ็ดสาม หนึ่งสองเก้าห้าครับ
ไอ้กรจากบ้านข่าวด้วยครับ เราเอางัวเลี้ยงมาเออหนึ่งตัว
เจ้าของวัวกับตัวเด้อ
นี่เลยครับอีหลานี่ท้องทักเดือนแล้วครับท้อง
ท้องแล้วท้องได้สี่เดือนแล้วครับ
โอ้ท้องที่เดือน เออสีสีเข้มแล้วเสียก่อนละ
เข้มแดงครับทับทับพ่อแดงไหมครับ
เออผสมพ่อแดงอีกต่างหาก
แม่นครับพ่อในคอก
ส่วนสามตัวนี้เป็นหัวใหญ่ตีเป็นจามจ้ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับเป็นหัวจามครับ
จามนี่ให้เล่าเนี่ยว่าเอาไปเลี้ยงมีโอกาสที่ท้องบ่
มีครับนี่แหละลูกมันนะ
อ๋อ
ก็เลยขายเป็นหัวจามครับ
นี่น้อยนะวะเจ๊ อ๋อแยกลูกไปแล้ว
ครับ
ลูกเท่าไหร่นั่นน่ะ
ลูกอยากได้หกพันห้าครับ
อ๋อเป็นบกผูน้อยนะครับตัวนี้สี่พันกว่า
ตัวนี้สี่พันห้า
เอาจัง
ต่อรองไหนพ่อม
ห้อยก้อนนะครับจากบ้านข่าวไปโทรหาเรา ราคางัวก็ยังไปเป็นเส้นตรงเรื่อยนะครับเด้อเบิ่งแล้วแหละตลาดนี้ก็ได้เนาะเสียก่อนเนาะ
ครับแฟนครับ
เออยังบ่มีโอกาสขึ้นง่ายหรอกครับพี่น้องผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงเฝ้าด้วยครับนะ
แมนราคา
เป็นโอกาสของผู้ซื้อไปเลี้ยง
แมนแมนเป็นโอกาสผู้อยากได้แล้วครับ
ว่าพี่น้องเอาเบิ่งงัวเลี้ยงของมาจากทางเพชรบูรณ์นะครับ เป็นงัวสาว นางแดงเข้มกับนางเหลืองสองตัวนี้เปิดแพ็คคู่น้อยเนาะ สี่สิบสองห้าร้อย สี่หมื่นสองพันห้าร้อย เดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียด แล้วสองตัวนี้รายเท่าไหร่ครับ ตัวที่ผูกเชือกนี่เก้าพันห้าแล้วไอ้นางตัวเล็กได้ครับ หกพันห้าราคานี่ต่อรองได้เนาะ ปล่อยมาจากเพชรบูรณ์ขอเบอร์ติดต่อนะครับเพื่อพี่น้องโซนแถวเพชรบูรณ์ยังได้ไปเลี้ยง
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
เจ็ดสามห้า หนึ่งสองสองศูนย์
ห้อยอย่างครับ
เบิร์ดค่ะ
ห้อยเบิร์ดนะครับไม่ได้มีตำหนิน้อยเนาะ เป็นงัวเลี้ยงนะครับเนี่ยสองตัวนี้เป็นงัวเลี้ยง เอ่ออีหลานี่เครื่องดำนะครับนี่ อาจจะได้งัวเลี้ยงค่อยโทรหาห้อยมาจากเพชรบูรณ์นะครับไอ้นี่เป็นไทยน้อยตัวนี้น้อยนะครับ นี่หลายที่ไทยดีอยู่ ผู้ใหญ่เตรียมครับ
สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่เตรียมมาอยู่เกือบท้ายตลาด
ครับ
มาจากบำเหน็จนะผู้ใหญ่เนาะ
ครับ
ได้งัวใหญ่มาด้วยนี่ไหม
ว่าใหญ่ครับ
เดี๋ยวเขามาคุยเรื่องแม่เขาก่อนผู้ใหญ่ โอ้แม่เขาคือหนาคมใช่หรอ
ว่ายนะคุมดีอะไรดีนิสัยก็ดี
อ่าสีออกเทาๆนะครับ
ดีสอนแล้ว
กินนมอยู่ในลูกเขานี่บักลาแล้วนี่ไหม
ครับ
ผู้ใหญ่ก็ผ่านกี่ตัวแล้วครับ ผ่านลูก
ผ่านมาตัวนี้ครับตัวนี้ตัวสอง
เนี่ยก็ไปตัวสามแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นหนึ่งเนาะ
ครับ พื้นแล้วทับแล้ว
พ่อลูก อ่ะอ้าวทำไปเลย
ครับ
อ๋อได้อยากมือแล้วครับครับอ่ะ
ได้สามสิบวันแล้ว
อ๋อรอรุ่นรอรุ่น
ครับรอรุ่น
ว่าเท่าไหร่ครับคมเนี่ย
หมัวนี่ว่าสามสิบเจ็ด
หัวใหญ่เลยครับสามเกียรติต่อรองได้ล้มส่งเลยครับเด้อผู้ใหญ่ขอเบอร์ไว้ก่อนนะครับมา
ครับ ศูนย์เก้าแปดสองสามสี่สี่ศูนย์หกเจ็ดครับ
ผู้ใหญ่เตรียมจับบำเหน็จ
ครับ
งานหมานเลยครับเด้อ
ครับ
บำเหน็จฝนตกดีว่าปีนะ
ว่าถ้าพูด
เออ
ตกแม่งทุกวันทุกวันยังมาตกดีหลายวะ
เออ ตกทุกวันทุกวันมาเด้อบำเหน็จนี่ก็เป็นอำเภอหนึ่งของชัยภูมิแต่ว่าสำเนียงผู้ใหญ่พูดออกสไตล์โคราช
อ๋อครับเขาเรียกว่าไข่เด้ง
เห็นบ่ ใส่เด้งเด้อ ใส่เด้ง แต่ว่าอำเภอเมืองนี่ว่าปกติเนาะ
ไข่เด้งไข่เด้งก็ขอกินดาอะไรเงี้ย
เออ ไอ้อย่างแถวบ้านแถวอำเภอเมืองเวลากินข้าวก็มากินข้าวเด้อบ้านผู้ใหญ่เด้อ
บ้านผมนี่มากินข้าวมากินข้าวแล้วหุงข้าวยังอะไรเงี้ย
อ๋อที่ออกสำเนียงสไตล์คล้ายๆทั้งไทยเด้งนิดนึง
ครับมัน ผมมันคนไทยเด้งก็เลยพูดขอกินดาอะไรเงี้ย
มาเจอห้อยตอกจากบ้านเหลื่อมห้อยตอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาได้มาจากตัวมือเนี่ยมาเบิ้งด้วย
ได้มาสามตัวครับ
ขายไปแล้วตัวนึง
ครับ
อันนี้งัวน้อยนี่งัวเลี้ยงกันนี่ไหม
ครับ
เออ
เจ็ดพันสอง
เจ็ดพันสองจากปีจากเดือนแล้วครับ
หัวปีนี้นี่แหละวะครับ
อืมเป็นบ้านเจ็ดพันสองราคาเปิดได้ครับ
ครับครับครับ
ต่อได้หลายอยู่งัวมาจากอำเภอบ้านเหลื่อมนครราชสีมา
ครับครับ ครับ ครับ
อีกตัวนึงควายในผูหรือแม่นั่นน่ะเนาะ
ผู้
ผูว่าเท่าไหร่บักผูนะครับ
สอง ครับ
บักผูว่าเท่าไหร่
ผู้ ห้องไว้ สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
ครับโตได้โตได้
โอ้ มีประวัติบ่ละบักผูเนี่ย
บอบอบอมีครับ
สองหมื่นห้าบาทเตี้ย
ครับครับตัวนึง
เอาราคามันคือดีกว่าหัวควายตอนนั้น คือจังไดครับ
ครับครับ
สองหมื่นห้านี่จากตัวตัวเดียว
สองสอง
อ๋อสองตัว
สองตัวเนี่ยครับ
อ๋อสองตัวสองหมื่นห้า
สองตัว ครับสองตัว
มาเอาเบอร์มาเนี่ยให้ต๊อก
โตได้โตได้ฮะ
เอาเบอร์มาเนี่ยครับมา พกมาหลายบ่ละเงินนะ
เงินบ่มีมีอยู่เนี่ยพ่อใหญ่เจียบให้สองร้อยนี่ค่าจับกล้วย
เออ ศูนย์เก้าสามหกศูนย์สี่หกสี่สามสาม
ครับ
ห้อยต๊อก
ครับ
จากบ้านเหลื่อม
บ้านเยี่ยม
สองตัวด้วยครับ ไว้สองตัวสอง พอดีมาเจอห้อยไก่นะมาแจ้งข้อมาจากแก้งข้อนะครับได้งัวเลี้ยงงัวบ้านๆมาตัวหนึ่งเนาะเอาห้อยไก่สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
มามาเบิ่งน้ำกันห้อยไก่มา
ครับ
เออ ว่าเท่าไหร่นะห้อยไก่ถามแล้ว
ว่าหกพันครับ
หกพันต่อได้แน่เนาะ
ครับต่อได้เนี่ยครับ
จากยี่สิบสามสิบกิโลเนาะไปส่งเนาะ
ครับครับ
เพราะว่าราคาโอ้ยราคามันก็บ่ได้สูงหลายของเราเลยครับราคาเปิด บ่ได้มีตำหนิหรอกห้อยไก่
ผมมีตำหนิอย่างอย่างหรอกครับ
เอ่อหัวมาจากแก้งข้อมาผมที่ขอเบอร์ไว้ก่อนครับเพราะพี่น้องโทรหามา
โอ้ยจำไม่ได้
โทรศัพท์เราแบตเบิดนะครับเบอร์บ่ได้จดไว้มือหลังเก็บไว้ได้ห้อยไก่เด้อ
ครับบ้านหนองไผ่ล้อมครับ
อ่ะ บ้านหนองไผ่ล้อมตำบล
ตำบลนาหนองทุ่มอำเภอเจียงคอจังหวัดชัยภูมิครับ
เอ่อคือท่านมื้อนี้หมานห้อยไก่เด้อให้ได้ขายอยู่นี่เลย
ครับ ครับ
ให้พี่น้องได้เบิ่งราคานำกันครับราคานี้ราคาที่น้าห้อยเพิ่นเปิด เอ่ออีหลานนี่เป็นง้อใหญ่ของห้อยสมนะครับนะถือว่าตัวใหญ่ เอ่อเจ้าของเราบ่อยู่เดี๋ยวได้ถามเบิ่งราคาด้วยครับถ้าเรามา ตัวใหญ่ครับเนี่ย บ่รู้ว่าเราที่เปิดเป็นงัว บ่น่าจะมีลูกหรอกครับนะเพราะว่าเราอ้วน นั่นแล้วอันนี้เปิดเป็นราคาเนื้อ แต่ว่าถือเป็นงัวใหญ่สูงร้อยตีไปห้าสิบขึ้นแล้วครับเนี่ย
ต่อรองได้
เออตัวลองได้ให้ส่งขอเบอร์นะครับ
ค่ะ ศูนย์เก้าห้าแปดเจ็ดห้าสามหกสามเจ็ดจ้า
เมื่อนี้เสียดุลได้งัวใหญ่มาได้ครับเนี่ย
ครับ
งัวใหญ่งัวเลี้ยง
งดเลี้ยงครับ
ลูกมันเอาเท่าไรก็ทิ้ง
ลูกมันออกเจ็ดพัน
แยกลูกพร้อมดีครับ
บอกครับเพิ่นที่เอาลูกเนี่ยที่แยกให้
อ๋อเจ็ดพัน สามหมื่นเท่าไหร่เสียดุลสองตัวนะ
สามหมื่นสองพันครับ
ผ่านลูกกี่ตัวแล้วครับ
ตัวสองขาทองครับ
เออเราผสมอันดามันด้วยครับเนี่ย ได้อย่างเดียวแล้วเสียดุล
ได้สองเดือนกว่าแล้วครับ
อ๋อรับประกันนะท่านนะ
ครับประกันเลย
เออ โอ้ ที่ครอบ ได้สองเดือนแล้ว สูงร้อยห้าสิบขึ้นแล้วเสียดุลละ
ครับผม
สามหมื่นสองพันเสียดุลระเบือมันเนี่ย
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งแปดห้าศูนย์ศูนย์สามเจ็ดครับ
เอ่อราคานี้ต่อรองได้เลยครับเด้อเนี่ย
ครับเป็นตาเลี้ยงอยู่หรอกครับง้อมันสดดีลูกสองขาทอง
ลูกลูกเปลี่ยนบักลาด้วยครับลูกอ่ะ
แม่ลูกห้าพัน
หน้าผมดีอยู่
บอกครับแม่ลูกคนให้
ใหญ่ด้วยครับอีหลานนี่เครื่องดำนะครับเอ่อ พุ่มหางกันเลิกของเราอยู่
ใช่กับแม่
พ่อพงได้มาสองชุด อีหลานนี่ได้ลูกแม่ลูกน้อยใหญ่เลยครับนะ ลูกทนเหลืองๆแม่ที่เป็นออกทนขาวๆลูกแรกละมั้งนะครับนะ ก็ไปตัวที่สอง เท่าไหร่ก็พอผมแม่พ่อลูกนะ
หมื่นสามหมื่นสาม
หนึ่งหมื่นสามพันอีหลาหูได้นะอ๋อ
เก้าพันห้า
เข้าปัญหาเออสาวน้อย
เมื่อนั้น เมื่อเขาไปน้องไปตะเลือไปเสียค่าไฟพันของว่าลงเป็นมันต้องพี่พี่ใส่ข่อยแล้วกับเขาไปคอกแล้ว
เอาเอาเบอร์มาก่อนพ่อ
ศูนย์หกสาม
ครับ
ห้าแปดเก้า แปดสองสามหก
ตัวนี้เป็นงัวของห้อยเถ่าจากเทพสถิตนะครับ เออเป็นงัวเลี้ยงก็ได้แต่ว่าเราเปิดเป็นราคาเนื้อสองตัวนะครับ เนื้อหนังก็อ่าโอเคอยู่สองตัวนะครับนะพูดถึงว่าเนื้อหนัง ตัวเทากับตัวแดง แต่ถ้าที่วิเคราะห์เรื่องพวกเนื้อ ตัวแดงที่ไปกว่านะครับเนื้อเนี่ย ตัวเทาน่ะหนังที่ได้หนังแต่ว่าเนื้อนี่อีหลาแดงได้หลายกว่าเราเปิดไปที่สี่หมื่น เพื่อท่านผู้ชมจะได้ไปเลี้ยงด้วยครับนะหรือว่าที่เอาไปวิทุลปะปังเลยขอเบอร์แล้ว ขอเบอร์ได้ครับมา
ศูนย์เก้าสอง เก้าห้าเก้าหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง
พี่น้องจะได้ไปเลี้ยงไปธุระปังไปธุระไว้เท่าจากเทพสถิตเนาะ
ครับ
มาเจอเสียมาดอยู่กลางตลาดเสียมาดสวัสดีครับมาทักทายพี่น้องกันว่าเห็นหน้ากันหลายมื้อแล้วได้งวงงามมาแล้วมื้อน่ะ ได้มาสามสาวบ่เสียมาด
ครับผม
เอานำเสนอตัวนี้ก่อนนะอีหลาเนี่ย
ตัวนี้หมื่นเจ็ดพันครับ
จากเดือนจากปีแล้วครับ
อ๋อตัวนี้มันที่เป็นแม่สาวมันที่ได้ใกล้ได้ทับแล้วเนี่ยครับ
โอ้
ครับ
เนื้อหนังดีร้อยสี่สิบแล้วบ่ฮือสามารถ
หรอกครับ ครับประมาณร้อยสี่สิบอยู่ครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันมาเจ้
ครับผม
อีหลาตัวนี้ได้ลาหัวเขากำลังโพน้อยนึงเนี่ย
อันนี้ตัวละหมื่นสองพันนะครับ
หมื่นสองพันเป็นสาวน้อยอยู่เนาะ
ครับ ครับผม
ต่อรองได้เลยครับเด้อคันบ่ไก่เราส่งให้
แมน
เอาเป็นเชือกเป็นปอบ่เลยเด้อ
เป็นแล้วครับเป็นแล้วบ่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 เออบ่บ่เปลี่ยนแต่ตัวนี้ละ
ส่วนเขาสองโตเลยที่อีหลาตัวนี้ เอาเบอร์มาก่อนเสียมาดมา
ศูนย์เก้าเก้าห้าศูนย์ห้าสองหกเก้าหกครับ
พี่น้องได้เป็นเรื่องก็ต้องหาเสียมาดเลยครับเด้อ
ครับครับ
บ้านโคกสูงเสียมาดมันมันครับ
ครับผมครับผม
เครื่องดำได้ล่ะตัวท้ายนี่เครื่องดำตัวเรียกๆก็เครื่องดำครับเบื้องตัวกลางก็ที่ไหนครับ สามตัวนี้เครื่องดำมาทั้งสามตัวนะครับของเสียมาด อันนี้ของห้อยนี้ยี่สองตัวนี้ยี่สิบสี่เท่าไหร่ก็ห้าร้อย
ยี่สี่ห้าร้อยจ้า
ห้อยนี้ขอเบอร์ก่อนนะครับมา
ศูนย์แปดหกหนึ่งหกศูนย์แปดหกหนึ่งศูนย์ค่ะ
จากเบอร์ใหญ่เลยครับเด้อที่ร้านนี้ที่เป็นน้องเนาะตอนนั้นเป็นอ้ายเป็นงัวเลี้ยงนะครับเนี่ยเรามาจากเบอร์ใหญ่ เพื่อพี่น้องได้ไปเลี้ยงก็โทรหาเราครับสี่พันของเราอยู่ เออเรายกแพ็คคู่นะครับอีหลาตัวนี้หัวโล้น ตัวน้อยนี่เขาโพน้อยนึงครับ สี่ถือว่าพันของเราอยู่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยราคาต่อราคาห้องเหรอครับต่อเราครับเนี่ย หลายน้อยร้อยสามสิบก็ได้อยู่หลายใหญ่ก็ที่ร้อยสี่สิบหมื่นห้อจะดอกครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังต่อราคากันด้วยครับเนี่ยเรื่องไทยบ้านมาซื้อกำลังต่อราคากัน เอ่อบางทีในห้อยเพิ่นก็ซอยเคลียร์กันด้วยครับ
วัวถูกจัดนะครับณวันนี้
ตลาดชนบท ตลาดบ้านเข้าหนองบัวขาว
เจอ
เห็นคนรอ
ที่ที่ว่าได้ที่ว่ารอส้นรอดิมันก็สู่ต